สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางนพวรรณปัญญาคม ครูประจำชั้น มัธยมศึกษาปีที่สอง
โรงเรียนบ้านโนนแกด
ขอนำเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะด้านกายภาพ
นั้นมีหลวงปู่เปลี่ยน คนกล่าวขาน
หนึ่ง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของห้องเรียน
การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวิชาการ
การจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอยู่ในสภาพแข็งแรง
มีมาตรฐานเด็ก พอเพียง ประสานงานกับชุมชนเพื่อพัฒนา
ปลอดภัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน
เพื่อนำพาความ
การจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียนไว้ในตู้ชั้นวางของ
และชื่อเสียง เรื่องเทคโนทันสมัยเราพร้อมเพรียง
บริเวณที่จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสอง
เตียงนำไปสู่ความเจริญ
บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้
ขาวน้ำเงินปิวสวายดูผงาน
มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน
พระสีธาตุสัญลักษณ์เราสรรเสริญ
ป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน
กีฬาเก่งเด่นคุณธรรมหาได้เก
มีสัญลักษณ์ของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จัดวางอย่างถูกต้อง
ิน พร้อมเผชิญเพื่อศักดิ์ศรีของพวกเรา
มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน
จงร่วมมือร่วมใจ
ป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน
กัน
มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้
กับเด็กเขา
มีมุมส่งเสริมการอ่าน
คุณความดีที่เด็กได้ก็เพราะ
มีสื่ออุปกรณ์ ไอ ซีที
เรา
ที่พร้อมใช้งานตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม
สุขของเขา ก็เพราะเราร่วมสามัคค
และมีแสงสว่างเพียงพอต่อการเรียนการสอน
ี
สาม บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู แต่งกายสะอาดเรียบร้อย ใช้วาจาสุภาพ เป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความตรงต่อเวลา ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านคุณภาพครู
ขาวน้ำเงินปิวสวายดูผงา
หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน
พระสีธาตุสัญลักษณ์เราสรร
มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ทั้งด้านความรู้ ความสามารถ
กีฬาเก่งเด่นคุณธรรมหาได้เก
จุดเด่น จุดิที่ควรพัฒนาเพื่อมาใช้เป็นข้อมูล
น พร้อมเผชิญเพื่อศักดิ์ศรีของพวกเรา
ในการพัฒนาการเรียนการสอน
จงร่วมมือร่วมใจ
มีการจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน
กัน ให้บังเกิดสิ่งดีๆ
เช่น สมุดเช็คเวลาเรียน
กับเด็กเขา
ทั้งประจำชั้นี
คุณความด ที่เด็กได้ก็เพราะ
และปพห้าประจำวิชา
เรา
มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง
สุขของเขา ก็เพราะเราร่วมสามัคคี
มีการประสานความร่วมมือทั้งผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือทางด้านการเรียนและคุณภาพชีวิต เช่น มีกลุ่มไลน์ผู้ปกครองชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รายงานความก้าวหน้า และกิจกรรมต่างๆของนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล
โรงเรียนบ้านโนนแก
โดยมีทั้งแบบรายงานผลการเรียนทางออนไลน์ และแจ้งให้ทราบ โดยครูมีการประกาศผลและสรุปผลรายงาน เพื่อนำผลมาวิเคราะห์และพัฒนาต่อไป สอง การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อนำมาจัดทำการเรียนรู้ และแผนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ซึ่งมีการนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามแผน มีบันทึกผลหลังสอน เพื่อนำผลมาปรับปรุงการสอนต่อไป มีการออกแบบแผนกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ทั้งการตอบคำถาม การอภิปราย แสดงความคิดเห็น และการแสดงวิธีที่หลากหลาย ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนเป็นผู้อ่านออกเขียนได้ตามระดับชั้น จำนวน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ จำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองห้า นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสะอาด ตามกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เพื่อสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ คือ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ สามัคคี มีความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือทั้งโรงเรียนและชุมชน
ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ขอบคุณค่ะ